วันนี้มีสอบอารมณ์ ทางซูมนะ ของห้อง It Work at Home นะ แล้วก็คอร์สออนไลน์ ในช่วงเดือนมีนาเนี่ยนะ สิบสอง สิบสามนี่ของดไปก่อน ไม่ใช่คอร์สออนไลน์คอร์สแค่รู้ ของดไปก่อนขอเปลี่ยนเป็นคอร์สออนไลน์แทน แต่ว่าโควิดระบาดหนักช่วงนี้นะ นะ คนก็กลัวกันที่จะมาอยู่วัด นะ เป็นจำนวนมากๆเนี่ยนะ นะงั้นก็เป็นคอร์สออนไลน์แทนก็แล้วกัน อ้าวขอคำถามเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณโอบทางสายใหม่ ปฏิบัติเจริญสติระหว่างวัน ขอส่งการบ้านครับพระอาจารย์ หลังจากเริ่มฝึกกับพระอาจารย์มาได้ ก็ไม่มา ก็ได้คำสอนของพระอาจารย์ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มเจริญสติได้ถูกต้องมากขึ้นตามลำดับครับ ตอนนี้เริ่มเข้าใจว่าการรู้เฉยๆที่แท้จริงคืออย่างไร กล่าวคือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม กาย เวทนา จิต ธรรม ก็แค่รู้ และก็รีบวาง พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลายๆวัน เริ่มพบว่าตัวปัญหาของความทุกข์คือความคิดการปรุงแต่งนั่นเอง พอไม่มีการปรุงแต่งก็ไม่มีการให้ค่ามัน พอไม่ให้ค่ามันทุกอย่างก็จบ แต่พอรู้สึกว่าไม่มีการปรุงแต่งแล้ว ก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาภายใน พระอาจารย์เคยเตือนไว้แล้ว ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกอย่างมันดูเหมือนไม่มีจริง พอไม่มีการปรุงแต่ง มันก็รู้สึกกลัว เพราะว่าเรายึดอะไรไว้ไม่ได้เลย สักอย่าง มันรู้สึกเป็นความกลัวลึกๆข้างใน เหมือนไม่มีอะไรดำรงอยู่เลยครับ ดูเคว้งมาก อยากจะขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ครับ
รู้ตามความเป็นจริงไปตรงๆเลยนะ นะพอมันสักว่ารู้ เราแค่รู้ได้จริงๆนะมันจะเห็นเองว่า มันไม่มีอะไร เป็นของจริงสักเรื่องนะโดยเฉพาะความคิดเนี่ยนะ นะพระเจ้าเปรียบเหมือนกับลอก กาบกล้วย นะ ต้นกล้วยต้นหนึ่งลอกกาบออกทีละกาบทีละกาบ ปรากฏว่าไม่เหลืออะไรเลย นะพระเจ้าทรงเปรียบตัวสังขารขันธ์เป็นอย่างนั้น นะ มันไอ้จิตที่มีอุปทานยึดครองมายาวนานว่ามีตัวกูของกูอยู่เนี่ย นะ มีความรู้สึกว่าความคิดเป็นเราอยู่อย่างเงี้ยนะ นี่พอไปเห็นว่าความคิดก็ไม่ใช่เรา มันเกิดเองดับเอง นะหรือทุกเรื่องเลยที่กระทบเข้ามาล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะจิตจะเริ่มรู้สึกอ้างว้างว้าเหวอะไรแปลกๆขึ้นมาหวาดกลัว หรือเสียดาย นะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นะเราจะรู้สึกเคว้งสักระยะหนึ่ง นะมันทำยังไงก็รู้ตามอาการที่เป็นจริงตรงๆเข้าไปเลย เดี๋ยวจิตจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเองนะปัญญาพัฒนาไปเอง นะจะค่อยๆเข้าใจต่อไปก็จะ ยอมรับความจริงที่กำลังปรากฏต่อหน้าต่อตาตอนนี้หน้าที่ของเราคือให้ข้อมูลที่แท้จริงแก่จิต นะให้เขาได้เรียนรู้แค่นั้นเองไม่มีอะไร เที่ยงแท้ถาวรจีรังยั่งยืนไม่มีอะไรเสถียร นะเกิดดับไปตามเหตุปัจจัยอยู่นั้นอยู่ตลอดเวลา นะเมื่อก่อนนี้เวลามองไปที่กายก็เห็นเป็นอัตตาตัวตน รู้เข้าไปที่จิตก็เห็นเป็นอัตตาตัวตนอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะแต่นี่พอไปเห็นของจริงเข้าเอ๊ะไม่มีอยู่ตรงไหนเลย นะ นี่ของใครสักอย่าง นะเกิดเองดับเองอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะ ทีนี้จิตมันจะเริ่มแปลกๆขึ้นมาแล้วมันก็ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆเอง นะปัญญาเกิดต่อไปมันจะค่อยๆกลมกลืนยอมรับเองนะ อ่ะเชิญ
จากคุณวชิราพรทางสายใหม่ ขออนุญาตส่งการบ้านเจ้าค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ของการเจริญภาวนา นั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมง เวลาตีห้าห้านาทีถึงหกโมงห้านาที โยมนั่งสมาธิได้เรื่อยๆ มีปวดขาบ้างเล็กน้อย แต่เป็นเพียงครู่เดียวก็หายไป เริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองล่องลอยอยู่กลางอวกาศ เห็นความมืดและแสงสว่างเล็กๆ ระยิบระยับไปหมดสักพักเหมือนจิตตัวเองจะทะลุผ่านม่านบางๆเข้าไปในอวกาศ เกิดความรู้สึกกลัวว่าจิตจะหลุดไปที่ไหน จึงดึงจิตอยู่แค่ตรงนั้นจนครบเวลาเจ้าค่ะ การเจริญสติในชีวิตประจำวัน โยมเริ่มเข้าใจเรื่องการยอมรับอย่างแท้จริงเจ้าค่ะ ยอมรับว่าเราบังคับควบคุมทุกสิ่งไม่ได้ ยอมรับถึงการเปลี่ยนแปลง เป็นการยอมรับจากจิต ไม่ใช่จากสมองจิตต้องเห็นความจริงอย่างแท้จริง จิตจึงจะยอมรับได้จริงๆ การยอมรับทำให้โยมรู้สึกเบา สบาย อิสระ ไม่อึดอัด เวทนาทั้งหลายก็เบาบางลง หรือหายไปด้วยเจ้าค่ะ และโยมพยายามรู้สึก สั้นๆ เป็นปัจจุบันขณะมากขึ้นเจ้าค่ะ
นะอันนี้ดีงาม นะ ในการฝึกจิตของเราเนี่ยเป็นการฝึกเพื่อที่จะไปลดอีโก้นะลดอัตตาตัวตน นะลดความรู้สึกว่ามีอัตตาตัวตนนะที่จริงมันไม่ได้เคยมีอยู่แล้วนะ นะ ลดความเข้าใจผิดเหล่านั้นลงไปลดลดความยึดถือผิดผิดลงไปแค่นั้นเอง นะ พอไปเห็นของจริงเข้าก็ยอมซีโรราบแค่นั้นเอง นะอันนี้ก็หรือไอ้ตัวทิฏฐิมานะที่มันครอบงำใจเราอยู่ มีเราที่เป็นโน่นเป็นนี่เนี่ยพอไปเห็นของจริงเข้ามันไม่ได้มีอยู่จริงเนี่ย ดูแล้วว่าเออมันเป็นอนัตตานะมันบังคับควบคุมไม่ได้ มันทำอะไรมันไม่ได้ก็ยอมรับขึ้นมาง่ายๆแค่นั้นเอง นะทีนี้พอมันยอมศิโรราบขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ได้ทีนี้มันเลิกทุกข์เลิกวุ่นวายไปกับมัน นะ อันนี้เป็นสัจธรรมที่กำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาของผู้ภาวนานั่นแหละนะ โดยที่ไม่เกี่ยวกับเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ นะเป็นคนโง่คนฉลาดหรือเป็นคนศาสนาไหนอย่างนั้นไม่เกี่ยวทั้งนั้น นะเป็นอย่างนั้นนะอ่ะเชิญ
จากคุณศิริยาทางสายใหม่ ขออนุญาตส่งการบ้านค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก ในช่วงนี้โยมจะมีบททดสอบทางอารมณ์เข้ามากระทบจากผู้คนรอบข้างและคนใกล้ตัว สิ่งที่เข้ามากระทบ โยมก็รู้ทันบ้าง ไม่รู้ทันบ้าง พอไม่รู้ทัน โยมก็ขาดสติ เผลอพูดอะไรออกไป โดยมีเวทนาทางอารมณ์เข้าไปร่วมเรียบเรียบร้อยแล้ว และมีเหตุผลเข้าข้างตัวเองเข้าไปอีก ว่าสมควรที่จะพูดเจ้าค่ะ พอไม่รู้ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้น จิตโยมก็ผลักไส ไม่เอาและไม่อยากเจอกับเหตุการณ์ซ้ำๆแบบนี้อีก อยากหนีไปให้ไกลๆจากแรงกระทบเจ้าค่ะ ในขณะนั้นโยมเห็นความโกรธแวบเข้ามาภายใน เหมือนใจสั่นและเห็นพลังงานความขุ่นโกรธอยู่ภายในเจ้าค่ะ แต่ช่วงเวลาผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาที โยมถึงมีสติเห็นว่าใจโยมไหลเข้าไปเป็นเจ้าของความโกรธ ไหลเป็นไปกับอารมณ์ความไม่ชอบใจแล้ว พอมีสติเห็นความโกรธเพียงแค่ในใจ โยมก็โล่งเบา วาบเห็นความโกรธหายไปต่อหน้าต่อตาเจ้าค่ะ และโยมก็สามารถพูดคุยกับคู่ขัดแย้งได้อย่างไม่หลงเหลือความขัดเคืองในใจใดๆอีกเลยเจ้าค่ะ แต่โยมก็ไม่รู้ว่าเมื่อเจอแรงกระทบจากเหตุการณ์เช่นนี้อีก โยมจะขุ่นขึ้นมาอีกหรือเปล่าเจ้าค่ะ น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
มันก็จะขุ่นขึ้นมาอีกนั่นแหละแต่มันจะวางได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันมีถิรสัญญานะความจำมันมั่นคง นะมันไม่ต้องรอถึงสามนาที นะอาจจะสั้นลงไปเรื่อยๆนะเหลือสองนาทีครึ่งเหลือสองนาทีเหลือหนึ่งนาทีครึ่งอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนกระทั่งพอเกิดปุ๊บรู้ปุ๊บดับปุ๊บทันที นะ อันนี้คือธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นดีแล้วล่ะเอา เอางานรอบตัวของเรานั่นแหละนะเอาคนรอบตัวเพื่อนร่วมงานอะไรทั้งหลายนั่นแหละเป็นอาจารย์สอนกรรมฐาน เป็นการฝึกจิตตัวเองมันอย่างดีทำให้เราฉลาดทางอารมณ์มากขึ้น นะ นะเห็นไหมการภาวนาเนี่ยมันต้องอยู่ทุก บรรยากาศทุกช่วงขณะจริงๆนะไม่ใช่แค่เวลามานั่งสมาธิแค่นั้น นั่งสมาธิเนี่ยเอาไว้พักนะ หลังจากที่เครียดกับงานมาทั้งวันหลังจากที่ เหนื่อยมาทั้งวันเวลานั่งสมาธิถ้าจิตสงบมันก็เหมือนได้พักผ่อน นะส่วนเวลาที่เราทำงานปกตินั่นแหละคือเวลาของการเจริญภาวนา นะเพราะฉะนั้นฝึกตัวเองให้ได้นะ นะอารมณ์กระทบทั้งหลายนี่ต้องมองเลยว่านี่เป็นอาจารย์เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น นะ ความโลภความโกรธความหลงอะไรก็แล้วแต่หงุดหงิดรำคาญขุ่นเคืองเบื่อหน่ายอะไรพวกนี้ที่มันกระทบเข้ามาในแต่ละ แต่ละช่วง แต่ละโมเมนต์เนี่ยนะตลอดทั้งวันเนี่ยนะถ้ารู้ทัน นะมันก็ดับเร็วถ้าไม่รู้ทันมันก็ไม่ดับเงี้ยมันก็ไปสังเกตดูบางทีรู้ทันมันก็ไม่ยอมดับก็มีก็แปลว่าไม่ได้รู้จริงๆไม่ได้สักว่ารู้หรือไม่ได้แค่รู้จริงๆนะมันคิดว่าคิดเอาเองว่ารู้นะมันหลงว่ารู้นะมันเป็นอย่างนั้นมันไม่ได้รู้จริงๆแต่ถ้าเกิดรู้แล้วมันดับไป ต่อหน้าเราตาเนี่ยมันจะเริ่มเห็นจะเริ่มเข้าใจครับว่าความเกิดดับคืออะไรละ นะอ๋อนี่คือความเกิดดับเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยนะ เราเริ่มเห็นว่าความเกิดดับ คืออย่างนี้นะไม่มีเราอยู่ตรงไหนเลย นะสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อนี่มันเป็นกฎธรรมชาติอยู่อย่างนี้นี่เองซึ่งไม่ได้ขัดแย้งกับหลักวิทยาศาสตร์ตรงไหนเลยนะสังเกตดู นะจิตที่จะจิตที่จะเข้าไปยึดถือว่าไอ้นั่นเป็นเราไอ้นี่เป็นเราไม่รู้จะไปยึดตรงไหนไว้ได้สักที่นะก็จะเข้าใจขึ้นมาเอง นะอันนั้นคือเป้าหมายนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของการเจริญภาวนาของเราไม่ใช่แค่นั่งแล้วสงบนะหรือนั่งแล้วคลายเครียด นะมันของเด็กเล่น ของเราคือเข้าไปรู้ทันทุกสภาวะทุกอารมณ์ทุกเหตุการณ์ทุกปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ย นะพอรู้ทันแล้วก็วางลงไป ไม่ยึดถืออะไรไว้สักอย่างเดียวนะจะเห็นเองว่าโอ้ยมันเบาสบายชีวิตมันเรียบง่ายขึ้น ชีวิตมันโปร่งโล่งยิ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นจะเข้าใจขึ้นมาเอง